คุณอา
เราได้ฟังเพลงเงียบเหงาตลอดกาลของหลิวเต๋อหัวไปแล้วนะคะ
ผมขอร้อง พวกคุณอย่าได้โน้มน้าวผมอีกแล้ว
ต่อไปฉันจะขอรับโทรศัพท์จากแฟนๆรายการของเราบ้างละค่ะ
นายอยากให้ฉันเงียบฉันก็จะไป
ฮัลโหล คุณชื่ออะไรคะ
ต่อไปนี้มีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องมาถามฉันอีก เดี๋ยวคุณอา เพราะอะไร แม้แต่คุณทำแบบนี้กับผม
และนี่คือรายการปิงปิงไขปัญหา
ตอนนี้ชีวิตนายอยู่แต่ในบ้านไทจี
เราคุยกันออกอากาศนะคะ ฉันพูดคำว่าฮัลโหล
หรือว่าแต่แม่จะทนดูไม่ได้
คุณชื่ออะไรคะ
แต่คนที่เป็นอาจารย์ยังทนดูไม่ได้
ฮัลโหล ผมชื่ออาหยิน
เหมือนคำที่ว่าเป็นครูก็เหมือนเป็นพ่อตลอดชีวิต พวกเราคงเป็นเหมือนพ่อแม่หวังจะได้เห็นลูกชายของตัวเองไม่ต้องเจ็บปวดตลอดชีวิตแบบนั้น
อาหญิง มีอะไรให้ฉันช่วยคะ
พวกเราหวังมากจริงๆจะได้เห็นเธอกับเอ้เฟยลงเอยกันได้ด้วยดี
ผมต้องการพูดถึงภรรยา
ผมอยากจะเป็นภรรยานายที่สุดดูแลบ้านแทนนาย
ได้ค่ะ เชิญสิคะ
แต่ตอนที่เห็นนายเป็นแบบนี้พวกเราเสียใจมาก
คืออย่างนี้ครับ เราแต่งงานกันไม่ถึงปี
ตอนนี้ฉันจะแต่งงาน
เราสองคนรักกันมาก
ฉันจะคิดถึงนาย คิดว่านายจะจัดการกับอนาคตยังไง
ยินดีด้วยนะคะ ฉันจะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ
อย่าพูดนะครับอย่าพูดไม่จบนะฮะเพราะผมกับภรรยา
ฉันให้โอกาสตัวเอง
มีเรื่องเข้าใจผิดกัน
เหตุเพียงว่าฉันไม่เคยให้โอกาสที่เขา
เพราะเขาคิดว่า ผมไปคืนดีกับเมียเก่านะครับ
ถ้าเช่นนั้นคุณก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาคุณสิคะ
คนดูแลในอนาคต
เปล่าฮะผมไม่ได้ทำอย่างนั้นผมกล้าสาบานได้นะครับ
ผมไม่ติดใจ
ยังเปล่าอีก
แต่แม่เธอกับเจ้าหลงต้องการคนดูแล
ผมเปล่านะฮะจริงๆนะครับ เรื่องทุกอย่างเมียเก่าผมเป็นคนก่อขึ้นมา
ตอนนี้ ต้นไม้อยากนิ่งแต่ล้มกลับไม่หยุด
เขาต้องการทำลายความสุขของเรา
ลูกอยากจะดูแลแต่พ่อแม่กลับไม่อยู่
วันนี้ผมได้พูดกับเขาให้เข้าใจแล้วเขาบอกว่าเขาจะกลับอเมริกาจะไม่มากวนใจเราอีกแล้ว
แต่อย่างนี้คนอื่นก็พูดกัน นายเข้าใจมันไหม คนประเภทไม่ด่าไม่ได้สติ
คุณไม่เชื่อผมเหรอ
ตอนนี้ก็สามารถเป็นท่านประธานได้
ถ้าหากคุณพูดความจริง
นายหวังท่านที่จะดูแลเหมยฟ่งชุนหลงเย่เอ๋อ
ภรรยาคุณต้องเชื่อคุณสิคะ
แต่ผมรู้สึกว่าภรรยาผมเขาจะโกรธผมอยู่
ก็จะมีลูกของนายอีก มีไหมที่นายจะพยายามทำเรื่องที่หนุ่มสาวควรจะทำกัน
ผมอยากจะคืนดีกับภรรยาผมครับ
ฉันคิดว่า
ช่วยแนะนำผมหน่อยนะฮะ
ในเรื่องธุรกิจนายได้เต็มร้อย
ฉันไม่ใช่ภรรยาคุณฉันช่วยคุณไม่ได้หรอกค่ะ
แต่ครอบครัวนายได้ศูนย์
เออ งั้นงั้นถือซะว่าผมหลอกคุณ ถ้ายังไงคุณถึงจะยอมยกโทษให้ผม
ที่อาพูดผมไม่เห็นด้วย
ถ้าคุณไม่ตอบอ่ะผมจะไม่วางสายนะ
ที่ครอบครัวแล้ว ผมทำอย่างสุดความสามารถผมทุ่มเททุกอย่างที่ผมมีทำไปก็เสียแรงเปล่า ทั้งบ้านในกิจการล้วนแต่ต้องจัดการ
ถ้าหากมีคน ยอมมาขอโทษฉัน
เจอปัญหาก็ต้องแก้ไข
ขอให้ฉันยกโทษให้
แต่ผมคิดว่า
ก่อนที่จะเลิกงาน
ถ้าจะไม่มีสิทธิ์บังคับให้ผม
ต้องพับดอกกุหลาบกระดาษให้ครบสามร้อยดอก
มาทำในเรื่องที่ผมไม่อยากทำเลย
ฉันถึงจะยอมยกโทษให้
แต่ก็คือเขาเป็นแม่นาย หรือว่านายหวังว่าสักวัน
ถ้าหากผมพบได้จริง
จะเห็นแม่นายต้องเอาความเสียใจจากไปด้วย
ภรรยาผมต้องหายโกรธผมแน่เนาะ
ฉันไม่ใช่ภรรยาของคุณ ฉันไม่กล้ารับรอง แต่ว่าถ้าคุณทำได้ คิดว่าเขาคงยกโทษให้คุณแน่ค่ะ
คนเราทุกคนต้องตาย นั่นคือความยุติธรรมที่สุดที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์
ได้ ผมคิดว่าแค่นี้ ผมต้องทำได้นะ
ชีวิตนายถึง